สวัสดีครับ Apple ส่งอัปเดต iOS 14.5 Beta 4 มาให้ทดลองทดสอบกันต่อแล้วครับ ซึ่งตัวเต็มก็น่าจะตามมาในเร็วๆนี้ การอัปเดตครั้งนี้มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมากในการอัปเดต iOS เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone SE รุ่นแรกมากน้อยแค่ไหน ควรจะไปต่อหรือรอดี เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.5 Beta 4 บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงทั้งคู่ แต่ก็ไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หลังจากที่เพิ่มขึ้นพอประมาณใน Beta 2 และ Beta 3 ความเร็วในเวอร์ชันใหม่นี้รวมๆยังทำได้ดีครับ จากความเร็วเราไปชมผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะมีข่าวดีหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมงผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone SE รุ่นแรก ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่าแบตเตอรี่ใน iOS 14.5 Beta 4 เดินหน้าสู่เพิ่มขึ้นต่อไปที่ 11% เหลือ 89% หลังจากที่ Beta 3 สูบไป 9% เหลือ 91% เท่ากับ iOS 14.3 ตัวเต็มครับ ในขณะที่ iOS 14.4.1 ใช้ไป 10% เหลือ 90% ครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.5 Beta 4 บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วไม่ต่างจากเดิมมาก แต่สูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น เพื่อนๆจะอัปเดตกันต่อ หรือรอดูผลลัพธ์ในเวอร์ชันใหม่ก็ได้นะครับ ยังไม่มีอะไรน่าห่วง เวอร์ชันหน้ามาเมื่อไหร่ ติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ